ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาพุทธัสสะ
หลวงพ่อข้างเทิงเลยครับ เจ้าออกที่เจ้าข้างล่าง ครับขอ นิมนต์นั่งและเรียนเชิญนั่งครับ ครับในโอกาสนี้นะครับ เกล้า ขอกราบอาราธนานิมนต์ พระเดชพระคุณพระครูวิจิตรปัญญาภรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รองอธิการบดีวิทยาเขตร้อยเอ็ด ได้กล่าวต้อนรับบัณฑิต มหาบัณฑิต และ ดุษฎีบัณฑิต พร้อมทั้งกล่าวแสดงความยินดี กับบัณฑิตมหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตพร้อม ทั้งให้ข้อคิด เพื่อเป็นสิริมงคล ในลำดับต่อไป ขอกราบอาราธนาครับผม
ขอความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ถวายความเคารพ ท่านผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่ขอเจริญพรท่าน ครูบาอาจารย์ท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน เจริญพรสวัสดี บัณฑิตทั้งหลาย มหาบัณฑิตทั้งหลายและก็ดุษฎีบัณฑิต วันนี้ในนามของ ผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตร้อยเอ็ด รู้สึก ยินดี แล้วก็ปลาบปลื้มเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ เราท่านทั้งหลายได้ทำหน้าที่ของตนของตน จนเป็นวันที่เห็นพวกเรานั้นได้สำเร็จการศึกษาในเบื้องต้น น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง ผมเองหรือว่าอาตมานั้น ก็เรียกว่าเป็นศิษย์เก่าของมมร.วิเขตร้อยเอ็ดเช่นเดียวกัน ตั้งแต่เห็นภาพตั้งแต่ปี 2535 ขอเป็นเหมือนเป็นการ พูด ทั้งต้อนรับทั้งแสดงความยินดีที่จริงอยากมาแสดงความยินดี เพราะเราได้ต้อนรับกันในเบื้องต้นตั้งแต่วันปฐมนิเทศ วันนี้ถือว่าเป็นการมาแสดงความยินดีกับ ท่าน บัณฑิตทั้งหลายมหาบัณฑิตและก็ดุษฎีบัณฑิต ซึ่งเราได้จัดการศึกษามาตั้งแต่ปี 2535 ตั้งแต่บุรพาจารย์ของพวกเรา มีพระเดชพระคุณพระราชธรรมานุวัตรเป็นอาทิ ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นปฐมบุรพาจารย์ ที่ได้ช่วยกัน ขับเคลื่อนจัดตั้งเป็นวิเขตเป็นสถาบันการศึกษา อุดมศึกษาแห่งแรกของจังหวัดร้อยเอ็ดก็ว่าได้ เราได้ผลิตบัณฑิตจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน นับอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่ากี่รุ่นแต่ว่านับจากปี 2535 ปีนี้ 2565 ท่านก็ลองบวกลบ ว่ากี่ปี วิทยาเขตร้อยเอ็ดนี้ได้ผ่านเข้าใจว่าได้ผ่านเบญจเพสมาแล้วคือมากกว่า 25 ปีแน่นอน เพราะฉะนั้นความเป็น 25 ปีแสดงว่าเป็นผู้ที่ บรรลุนิติภาวะ ได้ทำหน้าที่บริการสังคมผิดบัณฑิตวิจัยบริการสังคมตนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมบริการวิชาการ มาโดยลำดับ เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งอย่างน้อย เราได้ผิดบัณฑิตทั้งหลายนี้ออกบริการสังคม ออกไปรับใช้สังคม ซึ่งบัณฑิตของเรานั้นไม่ใช่แค่ว่า เป็นผู้สำเร็จการศึกษาอย่างเดียว แต่มาในฐานที่ก็ถือว่ามีความภาคภูมิใจ หนึ่งภาคภูมิใจในสถาบันของเราอยากจะบอกอย่างนั้น สองภาคภูมิใจในความท่านเป็นบัณฑิตเป็นมหาบัณฑิตแล้วก็เป็นดุษฎีบัณฑิต เพราะบัณฑิตต่างๆนั้นเขาจะมีเขาเรียกว่ามีคุณลักษณะ มีคุณสมบัติมี character เนี่ยนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตที่ น้อมนำเอาหลักธรรมทางพุทธศาสนามา ประยุกต์ใช้มาบูรณาการในการจัดการสอนสอดรับกับปัญญาที่ว่าความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพุทธศาสนา Academic Excellence on Buddhism ที่ท่านหลายได้กล่าวไว้ตลอดเวลา เพราะนั้นก็เห็นว่า วันนี้ก็ถือโอกาสว่าได้มามีความ ภาคภูมิใจกับบัณฑิตทั้งหลายในเบื้องต้นในภาคเช้าซึ่งเราจะมีพิธีการซ้อมรับประทานวิทยาบัตรเสมือนจริงในช่วงบ่าย ซึ่งทางนั้นได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสพล เป็นองค์ประมุขประธานแต่ถึงว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นติดศาสนกิจ ก็คงมอบหมายให้พระเดชพระคุณท่าน พระเทพวชิรวิมล นำไปเป็นองค์ประธานในการประกอบพิธี ซ้อมรับประทานปริญญาบัตรเสมือนจริง ซึ่งเราจะมีรับ ประทานปริญญาบัตรจริงนั้นในวันที่17ที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นดูแล้วบัณฑิตที่ได้แจ้งมามีจำนวน288รูปคน ซึ่งเป็นจำนวนมากโดยลำดับ และนับย้อนหลังไป 435 มีแค่48รูปคน48รูปเท่านั้น แต่ปัจจุบันนี้บัณฑิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ก็แสดงว่า เรามีเรียกละเรามีความพร้อม ในการที่ผลิตบัณฑิตออกไปบริการสังคม ผมเองพูดในเบื้องต้นว่าเราไม่ใช่ว่าผิดบัณฑิตที่ สำเร็จการศึกษาอย่างเดียว นะ แต่เราผิดบัณฑิตที่ บัณฑิตของเรานั้นประกอบไปด้วยความรู้คู่คุณธรรม ก็ลองประเมินว่าความรู้คุณธรรมที่เรามีนั้น มันนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงไหม แต่ผมเองที่ได้อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ปี 2535 จนถึงปัจจุบันก็เห็นพัฒนาการ ของวิทยาเขตร้อยเอ็ดในทางที่เขาเรียกว่า มันวัฒนะ เหมือนวัฒนธรรมคือมันเจริญขึ้นเจริญขึ้น แล้วก็แผ่ไปแผ่ไป จนมีนักศึกษาเพิ่มขึ้นตามลำดับจากจัดการศึกษาแค่ ระดับปริญญาตรีตอนนี้เพิ่มเป็นปริญญาโทปริญญาเอก จากแค่4สาขาวิชา ตอนนี้มี13สาขาวิชาอันประกอบไปด้วย ปริญญาตรีก็6สาขาวิชา นะ มีปรัชญาศาสนาวัฒนธรรมการปกครอง การสอนภาษาไทยการสอนภาษาอังกฤษการประถมศึกษาการปฐมวัยอันนี้เป็นปริญญาตรี6สาขาปริญญาโทอีก4สาขาวิชามีพุทธปรัชญา บริหารการศึกษาและก็รัฐศาสตร์การปกครอง2สาขา มีรัฐศาสตร์และก็การปกครองท้องถิ่นตามแนวพุทธ ปริญญาเอกอีก3สาขาวิชา พุทธปรัชญาปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตบริหารการศึกษาและก็รัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตอีก1สาขา รวมไปทั้งสิ้น13สาขาอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของความเจริญ ในขณะเดียวกันเมื่อเราปิดบัณฑิตทั้งหลายออกไปแล้วนั้น เราไม่ใช่เพียงแค่เป็นผู้สำเร็จการศึกษาอย่างเดียว It's not for graduation but แต่ มหาลัยมีความภาคภูมิใจ สากิเรา we are so proud of all of you มีความปลาบปลื้มด้วยมีความสุขด้วยที่เห็นบัณฑิตทั้งหลาย คือถึงบอกว่าไม่ใช่แค่เพียงแค่ว่าสำเร็จการศึกษา แต่ผู้สำเร็จการศึกษาของเรานั้นมันมีคุณสมบัติมาจะพูดตลอดเวลาว่า อย่างน้อยเราได้เป็นผิดบัณฑิตออกไปบริการสังคมเนี่ย เต็มไปด้วยผู้มีความรู้ คู่คุณธรรม เราสามารถที่ประกาศเป็นตัวตนเมื่อพูดกับบุคลากรพูดกับผู้บริหารพูดกับนักศึกษาว่า เราประกาศให้สาธารณชนได้รับรู้ว่า เราได้ทำหน้าที่ตรงนี้ออกไปเป็นอย่างน้อยวันนี้บัณฑิตทั้งหลายของเรา288ลูกคน ที่ท่านสำเร็จออกไปการศึกษาเนี่ย ท่านจะไปทำสังคมของเราให้ได้มีความสุขอย่างไร อันนี้ถือว่า มีความภูมิใจในส่วนนี้ด้วย มีความดีใจในส่วนนี้ด้วย วันนี้มีสักขีพยานในเบื้องต้นหลายท่าน วันนี้ขอเชิญเฉพาะอาจารย์พ่อ อาจารย์แม่หรือว่าครูบาอาจารย์ที่ได้ช่วยการดูแล วิทยาเขตร้อยเอ็ดมาโดยลำดับ เพราะนั้นเห็นว่าจะมีเฉพาะอย่างเช่นอาจารย์พ่ออุดม อาจารย์พ่ออาจารย์ดร จำนง ดรสุยาหลายท่านที่ไปเอ่ยนามนะเริ่มพรหลายท่าน แต่ว่าผู้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนแต่ก่อนแล้วก็จะไปเชิญคนภายนอกแต่นึกว่า วันนี้มีข้อจำกัดหลายอย่าง วางเว้นมาตั้งแต่ไม่ได้รับปริญญา2 ปีต่อเนื่องนะ64 65แล้วย้อนหลังไปประมาณ 2-3 ปี วันนี้องค์อธิการบดีว่าเมตตาว่า จะจัดพิธีรับประทานปริญญาบัตรในปีการศึกษา64และ65 2 ปีแล้วก็จัดในวันที่17แล้วกราบทูลเชิญเจ้าพระคุณสมเด็จ พระอริยวงศาคตาจารย์สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก องค์นายกสภามหาวิทยาลัยเป็นองค์ประธาน ในการรับประทานปริญญาปีนี้ด้วยเพราะนั้นจึง ขอฝากพวกเราว่าใครมี ไปร่วมก็อยากให้ท่านไปร่วมเยอะๆเพราะว่าจะเป็นเกียรติประวัติ เป็นเกียรติประวัติ ของพวกเรา เป็นเกียรติและเป็นความเป็นสิริมงคล ว่าก็อยากให้ไปร่วมเยอะๆในวันที่17นั้นก็ลงไว้ก็ได้ ย้อนหลังมานิดหนึ่งวันนี้ก็ในช่วงท้ายก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในการทำหน้าที่ของเราในส่วนที่เป็นครูอาจารย์ต้องขออนุโมทนาขอบคุณท่านผู้บริหาร ท่านคณาจารย์ที่ทุกสาขาวิชาที่ช่วยกันดูแลมหาวิทยาลัย ช่วยกันดูแลลูกศิษย์ของพวกเรา จนสามารถเดินทางมาถึงวันนี้ได้ ก็หมายว่าอันนี้แหละเขาเรียกว่า graduation คือสำเร็จการศึกษา หลังจากนี้ไปแล้ว ท่านก็จะไปทำหน้าที่ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นความภาคภูมิใจ ว่าจะดูแลครอบครัวอย่างไร ดูแลสังคมดูแลชุมชนประเทศชาติอย่างไรก็ จงนำเอาความรู้ที่ทางวิทยาเขต ทางครูอาจารย์ที่มอบให้พวกเรานั้น นำไปใช้ประโยชน์ มาพูดเสมอว่า บัณฑิตทั้งหลายเป็นคนที่มีเหตุมีผล เป็นคนมีเหตุมีผลใครเรียนปรัชญาก็จะรู้ว่า logical man มนุษย์ตรรกะเป็นอย่างไร เป็นผู้มีเหตุมีผล มีสาระ เพราะฉะนั้นท่านจงนำความมีเหตุผล ท่านจงนำสาระที่เกิดขึ้นจากการเรียนการสอนที่นี่ นำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดความสุขในครอบครัว ในการดำเนินชีวิตในการประกอบสัมมาอาชีพต่างๆนะให้เป็นอย่างนั้นและสุดท้าย ก็จะบอกว่าท่าน องค์นายกสภามหาวิทยาลัยได้ประทานโอวาทช่วงปีใหม่หลายปีแล้ว มาก็จำว่า ท่านประทานว่าสติมะโตสดังพัฒถัง ผู้มีสติทุกเมื่อเป็นผู้เจริญ เพราะฉะนั้นท่านขอให้ท่านนั้นเป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีเหตุมีผลและเป็นผู้เจริญในที่สุขฐาน ในการทุกเมื่อและสุดท้ายนี้ก็ต้อง กล่าวคำว่า congratulation กับทุกคน นะ ยินดีด้วยกับ บัณฑิตทั้งหลาย มหาวิทยาลัยทั้งหลายและดุษฎีบัณฑิตทั้งหลายของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยทุกๆท่านและขออนุโมทนาขอบคุณ ท่านผู้บริหารก็ได้อาจารย์เจ้าที่ท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในภาคเช้า แล้วก็ภาคบ่ายจะประกอบพิธีซ้อมรับประทานวิทยาบัตรเสมือนจริงนะในภาคเช้าก็คงจะได้ทักทาย ไปเพียงนี้ในนามผู้บริหารนะก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอเจริญพรและขออนุโมทนา